ในพระคัมภีร์บอกให้เราได้อธิษฐานเพื่อ Israel เพื่อเยรูซาเล็ม ในปฐมกาลบทที่ สิบสอง ข้อ สาม เราจะอวยพรผู้ที่อวยพรเจ้าและสาปแช่งผู้ที่สาปแช่งเจ้า บรรดาครอบครัวทั่วแผ่นดินโลกจะได้รับพระพรพระเจ้า นี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่ให้กับอับราฮัมนะครับ หนังสือปฐมกาลตั้งแต่บทที่ สิบสอง เป็นต้นไป ผมว่าจนตลอดทั้งเล่มของพระคัมภีร์ พูดถึงชนชาติชนชาตินี้ไว้มากทีเดียวนะครับ ใน สามสี่ บทแรกของปฐมกาลพูดถึงการสร้างโลก และหลังจากนั้นเป็นต้นมาในบทที่ สิบสอง พูดถึงการสร้างประเทศหนึ่ง ประชาชาติหนึ่งที่เป็นชนชาติพิเศษของพระเจ้า ก็คือชนชาติ Israel แต่พระประสงค์ของพระเจ้าก็ชัดเจนนะครับ ที่จะให้ Israel นั้นเป็นพรนะครับ ไปอย่างทั่วแผ่นดินโลกนะครับ และเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถเป็นพรไปทั่วแผ่นดินโลกนะด้วยเหตุนี้เมื่อพระ Jesus คริสต์มา พระองค์จึง <laughs> ต้องอ่าเรียกไงครับ สอนเขาเหล่านั้นที่เขาจะออกไปเป็นพรนะครับ ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ข้อที่ หก และข้อที่ เจ็ด บอกไว้ว่า จงอธิษฐานขอสันติภาพให้แก่เยรูซาเล็ม อันนี้สำคัญมากผมชอบตรงนี้นะครับ ครั้งหนึ่งที่ผมไปที่ Israel มีพี่น้องมิชชันนารีคนหนึ่งบอกว่าคนยิวจะไม่มีสันติภาพจนกว่าเขาจะได้พบองค์สันติราช Prince of Peace คือพระ Jesus คริสต์ต่อให้เราอธิษฐานให้สันติภาพเกิดขึ้นอย่างไร มันไม่ใช่เกิดขึ้นง่ายๆ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เขาได้พบพระ Jesus คริสต์นะเขาจะรับสันติสุขที่มาจากพระเจ้า ผมเชื่อว่านั่นเป็นวาระที่คนยิวจะเข้าใจสันติภาพที่แท้จริง เพราะขอเราอธิษฐานเผื่อด้วยกันนะว่าคนยิวจะได้พบกับพระ Jesus คริสต์เพราะเขาจะพบกับสันติภาพที่แท้จริง และสันติภาพนั้นจะเกิดขึ้นในเยรูซาเล็มนะและขอบรรดาผู้ที่รักเธอจงจำเริญนี่เป็นพรมาถึงเรา ใครก็ตามที่รัก Israel ใครก็ตามที่อวยพรเยรูซาเล็ม คนนั้นจำเริญนะครับจำเริญก็แปลว่าจำเริญนะครับ ไม่ต้องไปอธิบายความหมายนะครับ ถ้าใครอยากจำเริญนี่เป็นพระพรเป็นพระสัญญาของพระเจ้าข้อหนึ่งเลยนะครับ อธิษฐานขอให้สันติภาพแก่เยรูซาเล็ม ข้อเจ็ดบอกว่าขอสันติภาพจงมีอยู่ภายในกำแพงของเธอ และให้ความเจริญอยู่ภายในวังของเธอนะครับ เราดูด้วยกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ใน อิสยาห์บทที่ หกสิบสอง ข้อที่หนึ่ง แล้วก็มีข้อหกและข้อเจ็ดนะครับ ขออนุญาตอ่านนะครับ เพื่อเห็นแก่สิโยนข้าพเจ้าจะไม่ระงับเสียง และเพื่อเห็นแก่เยรูซาเล็ม ข้าพเจ้าจะไม่นิ่งเฉยอยู่ จนกว่าความชอบธรรมของกรุงนี้จะออกไปอย่างความสุขใส และความรอดของกรุงนี้อย่างคบเพลิงที่ลุกอยู่ ข้อหก โอเยรูซาเล็มเอ๋ยบนกำแพงของเจ้า เราได้วางยามไว้ตลอดกลางวันและตลอดกลางคืน เขาทั้งหลายจะไม่ระงับเสียงเลย เจ้าทั้งหลายผู้ที่กล่าวถึงพระเยโฮวาไม่ต้องระงับเสียง และในข้อที่เจ็ดบอกว่า และอย่าให้พระองค์หยุดพักจนกว่าพระองค์จะสถาปนาและกระทำกรุงเยรูซาเล็มให้เป็นที่สรรเสริญในแผ่นดินโลกนะครับ ข้อพีที่ผมได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ก็พูดถึงว่าคริสเตียนเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ผมคิดว่าข้อความในพระคัมภีร์เหล่านี้ไม่ยากในการที่จะต้องตีความว่าให้ทำอะไร ก็คือให้เราอธิษฐานเผื่ออิสราเอลนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคริสตจักรจะอธิษฐานมากน้อยแค่ไหน จะอธิษฐานในวาระหรือในโอกาสอะไรนะครับ เมื่อเราได้อธิษฐานเพื่ออิสราเอล พระพรก็มาถึงเรา อย่าให้เสียงคำอธิษฐานของเราเงียบหายไปนะครับ ถ้าเราเป็นเหมือนคนยามที่อยู่บนกำแพง ที่จะไม่ระงับเสียงจนกว่าพระเจ้าจะกระทำสิ่งที่พระองค์อยากกระทำให้สำเร็จในกรุงเยรูซาเล็มในประเทศอิสราเอลนะครับ